เมื่อคุณรักใครสักคนหนึ่ง คุณก็จะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก และเพื่อคนที่คุณรักนั้น คุณก็อยากทำให้เขามีความสุข เหมือนอย่างเช่นพระเยซูเจ้าที่ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนค่ะ
ตอนอายุ 9 ขวบ ซิสเตอร์ได้รับศีลล้างบาปและรู้สึกถึงการเรียกของพระเจ้าค่ะ
ในช่วงเป็นวัยเด็กประมาณสักป.5 ป.6 ในขณะนั้นกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนโจนอฟอาร์ค
อายุประมาณ 12-13 ค่ะ ตอนที่เข้าค่ายกระแสเรียก
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ตอนนั้นค่ะซิสเตอร์ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมฐานกระแสเรียก ที่บ้านผู้หวานนะคะ และซิสเตอร์ก็ได้ประทับใจ ฐานคณะคามิเลียนค่ะ
ซิสเตอร์ได้ยินเสียงของพระเป็นเจ้าเรียกซิสเตอร์ ในขณะที่ซิสเตอร์กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียน ตอนนั้นซิสเตอร์อายุ 12 ปีเรียนอยู่ชั้นป.6 ค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับซิสเตอร์นะคะ ก็คือรู้สึกกลัวที่จะต้องห่างไกลจากที่บ้านค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจกับชีวิตนักบวชค่ะ
ซิสเตอร์เนี่ยเข้าค่ายกระแสเรียกบ่อยมาก คือแบบ 3-4 ครั้งอะติดต่อกัน แต่ว่าสิ่งที่ยากคือตอนนั้นอะแค่คิดว่าจะเข้าตอนไหนดี
เป็นเรื่องของครอบครัวค่ะ
เป็นเรื่องยากที่จะคุยกับครอบครัว เพราะว่าแม่ซิสเตอร์เป็นคนพุทธ
เนื่องจากซิสเตอร์เป็น ลูกคนเล็ก แล้วคุณพ่อคุณแม่จะค่อนข้างเป็นห่วงเป็นพิเศษ กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนให้กับซิสเตอร์เลย
ต้องภาวนาอย่างหนักเพื่อให้ครอบครัวเข้าใจ
ได้ใช้ชีวิตในอารามร่วมกับเพื่อนพี่น้องค่ะ แล้วก็ได้สวดภาวนาร่วมมิสซาร้องเพลงร่วมกับคนอื่นเพื่อสรรเสริญพระเจ้าค่ะ เป็นสิ่งที่ซิสเตอร์มีความสุขมากๆเลยค่ะ
มีอยู่2อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือการที่ได้มีเวลาได้อยู่กับพระ ผ่านทางการเข้าเงียบก็ดี ผ่านทางการสวดภาวนาในแต่ละวัน และส่วนอีกข้อก็คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับสมาชิกในหมู่คณะ
ซิสเตอร์มีอิสระที่จะรัก และมีอิสระที่จะรับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ค่ะ
ความสุขก็คือการได้ใช้ชีวิตร่วมในหมู่คณะกับพี่น้อง แล้วก็รวมถึงซิสเตอร์ที่มีช่วงวัยต่างกัน แล้วก็คือการที่ได้ทำในสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ทั้งในตอนก่อนเข้าอาราม แล้วก็ตอนเป็นผู้ฝึกหัด
ซิสเตอร์รู้สึกตื้นตันใจค่ะในความรักของพระเจ้าทำให้ซิสเตอร์ได้รับรู้ว่าพระเจ้ารักซิสเตอร์มากกว่าที่ซิสเตอร์คิดอีก
รู้สึก กำลังได้รับสิ่งที่ท้าทายการเป็นนักบวชไม่ได้เป็นการใช้ชีวิตอุทิศเพื่อตัวของเราเองเท่านั้น แต่เป็นการใช้ชีวิตอุทิศเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เรารัก
ซิสเตอร์ก็รู้สึกว่าซิสเตอร์มีความสุขในชีวิตนักบวชดีค่ะ แม้ว่าบางครั้งอาจจะเจออุปสรรคความยากลำบากผ่านทางพันธกิจต่างๆที่ทำค่ะ แต่สิ่งนั้นเนี่ยก็เป็นพลังคอยส่งเสริมความเชื่อความไว้วางใจของซิสเตอร์ที่มีต่อพระเจ้าค่ะ สิ่งที่เป็นทุกข์ใจก็แปลเปลี่ยนเป็นความวางใจในพระเจ้าได้มากขึ้นค่ะ
ซิสเตอร์รู้สึกประทับใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อซิสเตอร์ และรู้สึกประหลาดใจในพระพรมากมายที่พระองค์ประทานให้ซิสเตอร์สามารถรับใช้ผู้อื่นค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะซิสเตอร์ก็อยากจะบอกว่าชีวิตนักบวชนะคะ ก็เป็นพระเจ้าที่เริ่มกิจการทุกอย่างในตัวของเราค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าพระเจ้าเรียกเราให้มาอยู่กับพระองค์แล้ว ก็อย่าปฏิเสธเสียงเรียกนั้นค่ะ แล้วก็ตอบรับเสียงเรียกนั้นด้วยความยินดีค่ะ
พระเจ้าทรงรักและเรียกเราทุกคนเสมอ แต่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวช เราสามารถเป็นฆราวาสที่ดีได้ คนที่ไม่แน่ใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเราอยู่หรือเปล่านะคะซิสเตอร์อยากแนะนำว่าให้เราสวดภาวนาเยอะๆ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างพระเจ้ากับเราค่ะ
เราถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ดีกว่า จง say yes กับพระเจ้าผู้ทรงรักเรา
แม้ว่าชีวิตจะมีความยากลำบาก แต่เราก็มีพระเป็นเจ้าเดินอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ
พวกเราทุกคนในครอบครัวพระหฤทัยรอคอย และยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ